ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชมพรรษาหกรอบ28รกรกฎาคม2567ประกอบด้วยอักษรพระบระมาพิไทยวปร,รอ,อยู่ตรงกลางอักษรบรใช้สีขาวนวลสีแห่งวันจันทร์วันพระบรมราชสมภพตามคติมหาทักษา อักษรปอใช้สีเหลืองวันพระบรมราชสมภพ,พพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิธและอักษรรอใช้สีฟ้าวันพระราชสมภพ,พสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอยู่เป็นรูปทรงของเพชรอันหมายถึงพร,ระบรมาพิไทยมหาวชิราลงกรณ เพชรสีขาวหรือสีน้ำเงินแก่อันเป็นสีของขัตติยักษัตริย์ภายนอกกรบของเพชรประกอบด้วยแถบสีเขียวอันเป็นสีแห่งเดชวันพระบรมราชสมภพประกอบด้วยเพชร72เม็ดหมายถึงพระชมพันษา72พันษาเบื้องบนประดับพระมหาพิชัยมงกุฎแสดงถึงทรงเป็นพระราชาธิบดีโดยสมบูรณ์เบื้องหลังพระมหาพิชัยมงกุฎ ป,นนป,ประดิษฐานพระนบดลมหาสเสวนฉัตรแสดงถึงพระบรมเดชาดุภาพแผ่กระจายไปไกลทั่วทุกหนแห่งเพื่อปกป้องคุ้มครองและช่วยเหลือประสบกิรกรของพระองค์ทั่วทั้งแผ่นดินยอดจงกุลฉัตรประกอบรูปพรมพักดอกจำปาทองห้อยอระบายนลางนบดลมหาสเสวตฉัตรแปดดอกหมายถึงพระบรมีแผ่ไปทั่วทั้งแปดทิศเลขสิบ ภายใต้พระมหาพิชัยบงกุฎหมายถึงพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบแห่งพระบรมราชจัก,กรีวงศ์เบื้องล่างปลายแถบแพร่เบื้องขวามีรูปขจสีกายสีม่วงชมพูประคองฉัดเจ็ดชั้นหมายถึงขาราชการฝ่ายทหารเบื้องซ้ายมีรูปรารสีกายขาวประคองฉัดเจ็ดชั้นหมายถึงขารการฝ่ายพลเรือนผู้ปฏิบัตรริราชการสนองงานแผ่นดิน เบื้องล่างประกอบด้วยลวดลายพญานาคก,กายสีเขียวอันแสดงถึงนักสัตว์ปีมะโรงอันเป็นปีพประบรมราชสมภพแพรแถบสีส้มคลิปทองซึ่งเป็นสีแห่งมูละของวันพระบรมราชสมภพภายในแพรแถบมีข้อความว่าพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชุชมพัรษาหรอบ28กรกฎาคม2567 ้อ่สอนพระปรมา,าพิไทยประกอบด้วยตัวเลข72หมายถึงพระชนมพันษาลวดลายเฟื่องอุบาและลวดลายดอกรวงพึ่งดอกไม้ประจำพระองค์มีสีทองอันหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของประชาชนและประเทศชาติ